ก็สวัสดีนะครับทุกคน มื้อนี้ผมสิพามาใส่ลอบกุ้งนะครับ จะมีอุปกรณ์ก็คือลอบกุ้งนะครับ ที่ทำจากคันยูจ้องเนาะ หรือร่มในภาษาไทยนะครับ เนี่ย อันนี้คือคันยูเนาะ ที่เขาเฮ็ดขายนะครับ ซื้อมาในลาซาด้านะครับ แล้วก็จะมีเหยื่อนะครับ เหยื่อของผมจะใส่เป็นหัวอาหารปลา หัวอาหารปลาดุกนี่แหละครับ เอามามัดใส่แยงครับ แล้วก็มัดไว้แบบนี้เนาะ เพื่อที่จะไปล่อกุ้งนะครับ กะขั้นตอนแรกนะครับ เฮาก็จะกางลอบกุ้งเนาะ กางลอบกุ้งให้มันกางออก แล้วก็ยัดเหยื่อเข้าไปนะครับ เหยื่อที่เฮาเตรียมมา เฮายัดเข้าไปเลย เนี่ย ยัดเข้าไปแล้ว จากนั้นเฮาก็สิเอาไปใส่นะครับ เดี๋ยวผมสิเตรียมไว้จักสามหลังเนาะ ยัดเหยื่อเข้าไปนะครับ เหยื่อก็แล้วแต่สูตรไผสูตรมันนะครับ บางคนอาจจะใส่พวกปลาร้าแล้วก็ใส่ห้ำอ่อนอีหยังไว้นะครับ แต่ว่าผมขี้คร้านนะครับ ก็เลยใส่แค่หัวอาหารปลาดุกนะครับ ผมมีทั้งหมดเก้าหลังนะครับ ตอนแรกก็มีหลายหลังอยู่ดอก แต่ว่าหนูมันกัดนะ ก็เลยเหลือแค่นี้ เหลือแค่นี้ก็ใส่แค่นี้ครับ เอาเหยื่อยัดเข้าไปเลยครับ จากนั้นเฮาก็สิเอาไปใส่นะครับ ของผมนี่จะใส่ตามไอ้ง่าไม้ไข่นะครับ เพราะกุ้งมันจะเยอะเนาะ เพราะต้นไม้ไข่มันจะมีฮากมันซ่อนไส้เยอะนะครับ เดี๋ยวจะไปใส่สามหลังก่อน มันไม่ค่อยมีอันนี้ หลังแรกนะครับ เฮาจะใส่หม่องนี้เนาะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งใกล้ๆนะครับ ว่าเฮาใส่กันจั่งใดนะครับ จะเอาไอ้ลอบกุ้งหย่อนลงไปในน้ำเลยนะครับ หย่อนลงไปเลย จากนั้นเฮาก็หาหม่องผูกนะครับ หม่องผูก หม่องผูกก็สิอยู่ไกลแท้บัดนี้ สิผูกได้บ่เนาะบัดนี้ เราก็จะผูกไว้บ่ให้มันไหลนะครับ ผูกไว้นิดเดียว พอมันบ่ไหล โอเค แล้วแล้วครับ หลังแรก หลังที่สองเฮาสิมาใส่หม่องนี้นะครับ หย่อนลงไปเลย แล้วก็มัดนะครับ
มันแข็งจริง
โอเค เราหย่อนลงไปแล้ว อันนี้ก็จะใส่หลังที่สามนะครับ หลังที่สามก็จะใส่อยู่นี่เนาะ ใส่ลงไปเลย ใส่ตรงกอไข่นี่แหละ มันจั่งถืก ใส่ลงไป อีกหลังหนึ่งเฮาก็มาใส่ตรงที่กอไข่หลายๆ โอเค
หอยกับกี้ อะไรไม่ยอมรับพวกกูหรอก หอยเน่า อุ๊ย อันนี้
ก็สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ก็จะได้มายามลอบกุ้งแล้ว วันนี้มายามสายเพราะว่าตอนเช้าทำบุญขึ้นลานใหม่ของน้านะครับ ก็เลยมาช้าวันนี้ วันนี้รู้สึกว่าน้ำจะขึ้นกว่าเดิมนะครับ บรรยากาศช่วงสายๆ นะครับ วันนี้มายามประมาณ 9 โมงเช้านะครับ ปกติจะมายามตั้งแต่ 6 โมงเช้านะครับ แต่วันนี้ติดภารกิจนะครับ เราจะมายามหลังแรกกันนะครับ ที่ใส่ไปเมื่อวานนะครับ หลังแรกเราจะยามดูว่ามันจะได้หรือเปล่า โอเค ได้ไหมเนี่ย โอ้ ได้อยู่นะครับ โอ้ มีกุ้งเยอะเลย เนี่ย กุ้งจะอยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวจะเอาให้ดู เนี่ย เห็นไหม หลังที่สองนะครับ ที่ใส่ไปเมื่อวาน หลังที่สองจะถูกไหม ใส่ไม่ลึกนะครับ โอ้ หลังนี้ได้ไม่เยอะ ได้สองตัว หลังนี้ได้ไม่เยอะนะครับ ได้สองตัว นี่คือธรรมชาตินะครับที่ยังสวยงามนะครับ มีเกาะแก่งหินนะครับ ต้นไม้เขียวๆ นี่เขาเรียกว่าต้นลำแซงนะครับ ต้นลำแซง เดี๋ยวผมจะพามายามหลังที่สาม หลังที่สี่นะครับ ที่ใส่ติดกันไปเมื่อวานเนาะ เดี๋ยวจะพามาชมนะครับ หลังที่สามแล้วก็หลังที่สี่นะครับ โอ้ ได้เยอะอยู่ครับ ได้เยอะเลยทีเดียว แต่ว่าอันนี้มันซอด ก็จะยามหลังที่สี่นะครับ โอ้โห ได้นะครับ ได้ปลาปักเป้าด้วย หลังนี้ก็ได้นะครับ ได้ประมาณ 10 กว่าตัวนะครับ หลังนี้ เนี่ย ได้เยอะเลย ได้ 10 กว่าตัวครับ อันนี้คือปลาปักเป้านะครับ ปลาปักเป้าเนี่ย เห็นไหม ต่อไปนะครับ เราจะไปยามอีกสามหลังนะครับ สามหลังนี้ เราใส่ไว้ น้ำค่อนข้างที่จะลึกนะครับ ตรงนี้ ไม่รู้ว่าจะถูกไหม เราได้กุ้งใหญ่ตัวเดียว ใจกุ้งใหญ่แค่ตัวเดียวหลังนี้ ไม่ถูกเท่าน้ำตื้น โอ้ ตัวนี้ถูกเยอะมากเลย มีถูกเยอะอยู่หลังเดียวนะ อีกสองหลังถูกแค่อย่างละตัวนะครับ มีถูกเยอะแค่เนี้ย หลังตรงกลางเนี่ย ตรงเนี้ยถูกเยอะ ทีนี้เราจะไปยามอีกหลังหนึ่งนะครับ สรุปก็คือน้ำตื้นนะครับ จะดักกุ้งได้เยอะกว่าน้ำลึกนะครับ น้ำลึกมันบ่ค่อยได้ บ่สู้น้ำตื้นเลย เดี๋ยวมาเบิ่งหลังนี่กันครับว่ามันจะได้บ่ อันนี้คือน้ำตื้นนะครับ เนี่ย มาเบิ่งว่าเฮาใส่มันสิได้บ่ น้ำตื้น อ๋อ บ่ได้ หลังนี้ก็ไม่ถูกเลย ก็ และแล้วก็มาถึงหลังสุดท้ายนะครับ ไม่รู้จะถูกไหม หลังนี้ใส่น้ำค่อนข้างลึกเหมือนกัน ไม่ถูก เป็นไปได้ไง ไม่น่าจะใช่ บ่ถืกเลย ต่อไปนะครับ เฮาก็จะเอากุ้งนะครับ เทลงเนาะ เอากุ้งเทลงคุนะครับ ขั้นแรกก็เปิดก้นลอบก่อน แล้วก็เทลงไป จากนั้นก็จะลงไปนะครับ เฮาก็เบิ่งนำนะครับว่าตัวใดยังบ่ลงแน่ ก็กวาดสายตา เสร็จแล้วเฮาก็จะพับไว้เนาะ แล้วก็ทำความสะอาดก่อนนะครับ ตัวนี้ได้ตัวเดียวนะครับ ก็เลยบ่ได้อิหยังหลาย อ๋อ มีอีกตัวอยู่ ตัวนี้ก็ไม่ถูก ไม่ถูกสักตัวหลังนี้ เอาเหยื่อมันออกมานะครับ หลังนี้ได้กุ้งใหญ่ตัวหนึ่ง กุ้งใหญ่นะครับ เหยื่อมันออกมา หลังนี้ได้หอดกะปู หลังนี้ก็ได้กุ้งใหญ่นะครับ กุ้งใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่เลย หลังนี้ได้กะปูนำ ได้ปูด้วยนะครับ ปูโขงครับ แต่ว่าผมสิบ่เอานะครับ ปูผมสิปล่อยขึ้นไปเนาะ หลังนี้ถืกหลายแฮงนะครับ หลังนี้ หลังนี้ถูกเยอะมาก โอ้ เต็มอยู่ โอ้ ได้อยู่ดอก 10 กว่าโตครับหลังนี้ เดี๋ยวผมสิขออนุญาตหยิบเอาเด้อ จกเอานะครับ จกเข้าไปทางง่ามันเนาะ เนี่ย กุ้งได้เยอะครับ หลังนี้ก็ได้หลายนะครับ เอากระท่อนๆ ให้มันอยู่ตรงก่อน แล้วก็เอาออกมา เนี่ย หลังเนี่ย แต่ประมาณห้าหกตัวนะครับ หลังนี้ก็ได้หลายคือกันครับ หลังนี้ เนี่ย โอเค วันนี้พอได้กิน สรุปกุ้งนะครับมื้อนี้ กุ้งนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ได้ประมาณกำมือหนึ่งนะครับ เนี่ย ประมาณนี้ กุ้งจะตัวใสๆครับ ตัวใสๆ สำหรับผลงานมื้อนี้นะครับ ก็ได้กุ้งประมาณส่ำนี้นะครับ ได้นิดนึงครับ ประมาณกำมือหนึ่ง เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ ก็จะมีตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่ กุ้งตัวใหญ่ โอ้ ยังดิ้นอยู่นะครับ <laughs> ยังดิ้นครับ ยังดิ้น ยังดิ้นอยู่ ถ้าเป็นตัวน้อยก็จะเป็นตัวนี้